สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำเจ้าตัว Alpinist ตัวใหม่นะครับ ก็เป็นตัวสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จริงๆมันจะมีออกมาหลายสีอยู่นะครับ แต่วันนี้ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นตัวเรือนสีทองนะครับ แล้วก็หน้าปัดออกสีเขียวแบบเข้มๆหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้จะใช้ชื่อรหัสว่า เอส พี บี สองหนึ่งศูนย์ เจ หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวขอแบบรวบลัดนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเกี่ยวกับรีวิวเจ้าเรือนนี้หรือยังไม่รู้จักเจ้าตัว Alpinist นะครับ Alpinist เนี่ยเป็นนาฬิกานักไต่เขานะครับ มันเป็น นาฬิกาว่าง่ายคือเป็นนาฬิกาดำน้ำสองร้อยเมตรนั่นแหละนะครับ ถ้าเราว่าในตัวสเปคนะ ก็การเดินเครื่องของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่าใช้เครื่อง หก อาร์ สามห้า นะครับ การสำรองพลังงานสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ Alpinist เนี่ยขึ้นชื่อของความทนทาน แล้วก็ในอยู่ในตัวเรือนที่ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ ตัวเรือนของเขาเนี่ยคือถูกใจคนไทยแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยมาเพียงแค่ สามสิบเก้าจุดห้า ย้ำนะครับ เฉพาะตัวเรือนนะครับ ในส่วนของหน้าปัดเนี่ยก็จะดูเล็กไปอีกนะครับ ถ้าเราวัดนะครับ ก็บอกได้เลยครับ มันถูกใจคนบ้านเรา เพราะว่าคนบ้านเราเนี่ยข้อแขนที่เหมาะกับเรือนนี้จริงๆเนี่ยก็อยู่ประมาณ หก นิ้วถึง หก นิ้วครึ่งเนี่ย ผมว่าใส่ Alpinist เนี่ยสวยมาก แล้วก็ใครที่แบบต้องการแบบนาฬิกาที่ ลุยได้ด้วยนะครับ ดูสปอร์ตได้ด้วย แล้วก็ดูออกแนววินเทจนิดๆนะครับ Alpinist เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ ก็เมื่อง่ายๆคือใครต้องการนาฬิกาสายลุยและแบบอยากได้ความวินเทจของความที่มันเป็นนาฬิกาสเปคดำน้ำเนี่ยเรือนเนี้ยตอบโจทย์ แล้วก็มันมาในรุ่นเนี้ยมันมาในคอนเซปต์ของตัวเรือนสีทองนะครับ ซึ่งสีทองเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่น ผมเลยหยิบตัวนี้มาตัวเดียวเลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยหน้าตาอะไรเนี่ยมันก็คงไว้เหมือน Alpinist ทุกอย่างแหละ ไม่ว่าจะเป็นตัวขีดต่างๆ เข็มชั่วโมงที่ออกเป็นแนวรูปทรงรูปโบสถ์เก่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวขอบด้านในหมุนได้โดยการปรับ เม็ดตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคอนเซปต์หลักๆ แล้วก็เป็นสเปคของทางนาฬิกานักไต่เขาอยู่ละ แต่สิ่งที่ผมอยากให้ดูของเรือนนี้ก็คือในส่วนของสี แล้วก็ในการออกแบบต่างๆ ลวดลายด้านในของหน้าปัดนะครับ ถ้าเกิดเราดูแบบผ่านๆเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าตาของตัวเรือนเนี้ยรุ่นเนี้ยมันจะออกแนวแบบทองทองไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันจะมีสีที่ผสมผสานระหว่างเจ้าตัวสีเขียวเนี่ยกับสีทองเนี่ยแบบค่อนข้างที่จะกลืนกันนะครับ ถ้าเกิดเรามองแบบละเอียดละเอียดหน่อยเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างมีมิติที่ค่อนข้างแยกชั้นกันค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวขอบที่มันหมุนได้นะครับ ในส่วนของตัว chapter ring เนี่ยที่มันหมุนได้นะครับ ที่เราเอาไว้ mark ทิศต่างๆเนี่ยมันก็มีลักษณะออกเป็นเขียวแบบเข้มๆเลยนะครับ เกือบดำเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวขีดต่างๆเนี่ย การเดินเส้นเนี่ยเป็นแบบเส้นแบบสีทองสีเดียวกับตัวเรือนเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเข็มอะไรต่างๆเนี่ยก็สีทองทั้งหมด หน้าปัดก็เป็นสีทองในในตัวหนังสือฟอนต์ต่างๆเป็นสีทองหมดนะครับ มันค่อนข้างที่จะดูแบบอ่ายังไงอะมันดูแบบใครที่ชื่นชอบนาฬิกาลุคเก่า แล้วก็ลุคแบบสีทองหน่อยเนี่ยผมว่าเรือนนี้น่าสนใจ ถ้าเกิดใครยังจำได้ดีนะครับ เจ้าตัว Alpinist เนี่ยตัวต้นตำรับของเขาเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาเขียวแบบนี้แหละ แล้วก็มีลวดลายแบบสีทองมานะครับ มันมันมีกลิ่นอายของนาฬิกายุคเก่าแบบนั้นเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวใหม่เนี่ยที่เคยทำออกมา ทำใหม่เนี่ยเป็นเครื่อง หก อาร์ สามห้า เนี่ยจะมีลักษณะใกล้กันก็เถอะ แต่ผมว่ารู้สึกว่าเรือนเนี่ยมันเหมือนเป็น Limited Edition อีกระดับหนึ่งนะครับ แค่เปลี่ยนสีเท่านั้นเองมันรู้สึกมันมี feel นั้นเลยนะครับ ตัวนี้ราคาป้ายของเขาเนี่ยจะมาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับก็รหัสรุ่นก็คือ เอส พี บี สองหนึ่งศูนย์ เจ นะครับ ซึ่งถ้าลงท้ายด้วย J เนี่ยเรารับรองได้เลย เป็นเครื่องที่นำเข้าแล้วก็เป็นเครื่องที่ผลิตญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งใครที่สงสัยลงท้ายด้วยตัว K ลงท้ายด้วยตัว J เนี่ยผมเคยทำคลิปแยกไปแล้วนะครับ แต่พูดในอีกรอบหนึ่งก็ได้ ตัว K เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะศูนย์ไทยหรือว่าบ้านเราเนี่ยจะเป็นลงท้ายด้วย K หมด ยกเว้นรุ่นที่พิเศษ หรือว่ารุ่น Limited ที่จะมีจำหน่ายเฉพาะญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยก็จะลงท้ายด้วย J มา หรืออาจจะเป็นรุ่น High End ที่อาจจะเป็น Presage แพงๆหน่อย หรืออาจจะเป็นแบบ อ่าอย่างตัวเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นลงท้ายด้วย J มานะครับ ซึ่งการผลิตของ Seiko เนี่ยก็ไม่ใช่มีแค่ผลิตที่ญี่ปุ่นที่เดียวนะครับ ก็จะมีหลายที่เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครถามว่าลงท้ายด้วย K เนี่ยผลิตที่ไหน บางทีผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันว่ามันผลิตจากประเทศไหนนะครับ ผลิตไทยหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ ผลิตจีนหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ แต่รับรองได้เลยว่ามันเป็นเครื่องที่ผ่านคุณภาพ แล้วก็รับรองมาแน่นอนอยู่แล้วจากศูนย์ไทยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องรหัส K รหัส J อะไรต่างๆนะ แต่ถ้ามันลงท้ายด้วย J เนี่ย feeling เราจะค่อนข้างที่จะโอเคนะ ถ้าผมเป็นแบบคนคิดรหัสหรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย ผมจะไม่ลงท้ายด้วย J กับ K เลย ผมจะตัดออก ผมจะเอาลงท้ายด้วยตัวอื่นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ มีแบบตะขิดตะขวงนิดนึงเวลาซื้อนะ อันนี้ผมแบบบอกเลยว่าถ้าผมเปลี่ยนได้ผมจะเปลี่ยนเลยตัว J ตัว K เนี่ยไม่เอาไว้เลย <laughs> นะครับ ผมจะมี ผมจะทำอย่างอื่นแทนนะครับที่ให้ให้มันแบบแบ่งแยกกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเรือนของเรือนนี้นะ ก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ผมชอบบอกหลายครั้งละนะครับ ถ้าเป็น Alpinist เนี่ยมันจะเป็นนาฬิกา สองร้อย เมตร ที่ทำออกมาในรูปแบบของฝาเปลือยรุ่นเดียว แล้วก็เป็นแบบคอลเลกชันเดียวเลยที่เป็นเป็นเป็นแบบดำน้ำสองร้อย เมตร ที่เป็นแบบโชว์กลไก โชว์กลไกแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตจริงๆจังๆเนี่ย ถ้าใครเป็นแฟน Seiko นะ ถ้าขึ้นชื่อด้วยนาฬิกา สองร้อย เมตรเนี่ย สังเกตอย่างแรกคือเม็ดจะเป็นเม็ดเกลียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งฝาหลังจะเป็นฝาหลังแบบทึบ แต่ Alpinist เนี่ยเป็นรุ่นเดียวนะครับที่เป็นฝาหลังแบบเปลือยนะครับ ก็แน่นอนแหละนะครับ มันก็ไม่เชิงเป็นนาฬิกาแบบ ดำน้ำแบบลึกๆจริงๆจังๆแหละ มันเป็นนาฬิกานักไต่เขาออกแนวสปอร์ต แต่คอนเซปต์หรือว่าสเปคของเขาเนี่ยมันมาอยู่ที่ สองร้อย เมตรนะครับ อันนี้ก็ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Alpinist เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเรือนแล้วก็หน้าตานะ แล้วก็เราไปดูในส่วนของตัวสายนะครับ ที่สวยเหมือนกันก็คือสายของเขาเนี่ยจะทำออกมาเป็นสายหนังแท้นะครับ แล้วก็ขีบของตัว สายเนี่ยจะทำออกมาเป็นแบบสีแบบเหลืองๆอ่อนๆหน่อยขีบสีทองอ่อนๆนะครับให้มันล้อกับตัวเรือนนะครับมันไม่ใช่สีขาวแล้วก็ไปเปื้อนมานะครับมันเป็นสีทองนะครับซึ่งสวยอยู่นะตัวตัวสายของเขาเนี่ยจะออกเป็นแนวสีน้ำตาลออกแบบเข้มๆอ่ะนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็ออกเป็นแนวอ่อนๆนะครับก็ให้ feeling เหมือนแบบนาฬิกา look vintage หน่อยนึงนะครับสายลักษณะนี้นะครับทำออกมาไม่ผิดนะครับตัวด้านล่างเนี่ยจะสั้นกว่านะครับด้านบนจะยาวกว่าเป็นเป็นถูกต้องนะครับเพราะว่าสายแบบนี้มันไม่ใช่เป็นแบบ pin buckle นะมันเป็นแบบหัวเข็มขัดนะครับเวลาเราใส่เนี่ยมันก็จะเป็นใส่ในลักษณะแบบนี้ซึ่งสายมันก็จะเข้าไปเวลาเราถอดเนี่ยมันก็จะ คาไว้แบบนี้มันจะไม่ได้ถอดออกมาแบบนี้ตลอดนะครับซึ่งอันนี้ใครที่เคยเล่นนาฬิกาพวกแบบอ่าเป็นแบบ อ่ามันภาพแบบนี้ก็จะเข้าใจนะครับอันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ ก็เป็นนาฬิกาค่อนข้างที่จะดูกระทัดรัดแล้วก็เป็นแนวแบบ luxury ได้เลยนะของ Alpinist เนี่ยใครที่ชื่นชอบในนาฬิการูปแบบเนี้ยผมว่าเรือนนี้น่าสนใจมากๆนะครับแต่ผมติดอย่างหนึ่งนะครับที่ผมไม่ชอบของเรือนนี้นะอันนี้คือเป็นจุดเดียวนะ ก็ในส่วนของตัววันที่ ตัววันที่เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่อยากให้ทำเป็นสีขาวเพราะมันรู้สึกค่อนข้างที่จะตัดกับเจ้าตัวหน้าปัดค่อนข้างไปเยอะเลยถึงแม้ว่ามันจะทำให้เราอ่านค่าวันที่เนี่ยชัดเจนก็คือแต่ผมรู้สึกว่าในเมื่อมันทำออกมาสีทองแล้วเนี่ยมันน่าจะทำออกมาเป็นแบบจานวันที่สีอื่นมากกว่านะครับมันรู้สึกสีขาวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโดดเด่นไปหน่อยนึงเวลามองแวบแรกเนี่ยสิ่งที่เห็นอย่างแรกคือไม่ได้ส่วนของความสวยงามของตัวหน้าปัดแต่มันโดดเด่นในเรื่องของวันที่นะครับอันนี้บอกเลยว่าวันที่แม่งโคตรชัดเลยนะครับแล้วก็แบบไม่ไม่ว่าจะมองมุมไหนคือเห็นวันที่ก่อนแน่ๆนะครับ ใครที่ชอบแบบวันที่แบบมาก่อนผมว่าเรือนนี้ก็โอเคแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกขัดใจเหมือนผมเนี่ยผมว่าเรือนเนี้ยก็ อาจจะต้องลองมองมองดูเป็นหน้าขาวแทนนะครับซึ่งอาจจะกลมกลืนกับเจ้าตัว จานวันที่สีขาวแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็อยู่ในบนข้อมือผมนะผมขออนุญาตทาบให้ดูนะครับไม่ใส่เพราะว่าผมกลัวสายมันเป็นรอยตัวเนี้ยก็เข้ากันมากนะครับบนข้อมือประมาณ หกจุดสาม นิ้วของผมนะ ใครที่ข้อมือเล็กกว่านี้ผมว่าใส่เรือนนี้ยังสวยแต่ถ้าเกิดใครที่ดูข้อมือใหญ่กว่านี้ก็จะดูเรือนนี้ดูค่อนข้างเล็กไปเลยนะครับแต่ฝรั่งเขาใส่กันนะในสายนี้แล้วเขาชอบแบบ ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า กันนะครับใครที่แบบออกแนวแบบเก่าๆหน่อยวินเทจหน่อยเนี่ยเขาจะใส่ไซส์เล็กกันนะครับอันนี้เป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะครับแล้วแต่คนชอบแต่บอกเลยว่าไซส์สามสิบเก้าเนี่ยไม่ว่าคนจะข้อแขนเล็ก เอาแบบผู้ชายแบบแขนเล็กๆเลยอย่างเงี้ยห้านิ้วกว่าห้านิ้วนิดๆเนี่ยใส่เลยเนี่ยผมก็ว่ายังโอเคพอไหวนะครับสำหรับคนที่ข้อมือประมาณผมเนี่ยใส่เรือนนี้แล้วสวยเลยผมเลยมีในคอลเลกชันส่วนตัวด้วยเป็นหน้าสีขาวนะครับ ใครที่ชอบเรือนทองหน้าเขียวเรือนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบเจ้าตัวสีใหม่ของ Alpinist นะครับ เอส พี บี สองหนึ่งศูนย์ เจ หนึ่ง นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ